สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แอนอยู่ที่คิวคลินิกนะคะ แต่ยังไม่บอกนะคะว่าวันนี้แอนจะมาทำอะไรต้องรอติดตามชมนะคะ ก่อนชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ ไปค่ะ เข้าในกันเลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแอนก็ถึงที่คิวคลินิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าวันนี้แอนจะทำอะไร แต่ไม่ใช่ทำผิวไม่ใช่ทำจมูกไม่ใช่ทำคางแน่นอนนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของแอนเลยนะคะ จะบอกว่าการทำครั้งนี้นะคะ คือแอนอยากทำมากๆ แล้วก็อยากทำที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนนะคะจากเพจ HORN JO Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HORN JO Channel และวันนี้แอนจะมาผ่าตัดหนังหน้าท้องนั่นเองนะคะ หลายๆ คนอาจจะเห็นแอนทำคลิปกิน ก็คือแอนตัวเล็กอยู่แล้วแต่แอนมีหน้าท้องนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าแอนเนี่ยมีลูกมา2คนแล้วนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้หนังหน้าท้องของแอนนะคะย้วยแล้วก็ยานมากๆเลยนะคะ คือแบบทำให้เราเสียความมั่นใจมากๆเลยนะคะ มันไม่ได้แล้วอะคือมันต้องเอาออกแล้วอะ ค่ะก่อนหน้านี้แอนก็ไปศึกษาดูนะคะว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้หน้าท้องของแอนนะคะ ไม่แตกลายแล้วก็หายย้วยหย่อนยานนะแล้วก็ไปเจอวิธีหนึ่งนะคะ คือการผ่าตัดหนังหน้าท้องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็จะมาปรึกษาคุณหมอนะคะ เรื่องตัดหนังหน้าท้องนะคะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้แอนก็ปรึกษาคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยนะคะ แอนจะพาทุกคนไปบุกถึงห้องผ่าตัดเลยค่ะทุกคนยังไงก็รอติดตามชมนะคะ โอเคค่ะทุกคนก่อนที่แอนจะเข้าห้องผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวแอนจะพามาดูห้องพักฟื้นของแอนในวันนี้นะคะ บรรยากาศคือดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคือห้องสะอาดมากเป็นห้องที่ปลอดเชื้อนะคะ ส่วนเรื่องความปลอดภัยนะคะ เราไม่ต้องกังวลเลยนะคะ มาพักที่นี่นะคะ เขามีกิ่งให้เรากดเรียกพยาบาลนะคะ มาดูแลเราตลอด 24 ชั่วโมง รับรองความปลอดภัยแน่นอน
เราจะตัดตรงบริเวณนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เอาบริเวณนี้ข้างบนมาต่อตรงนี้นะฮะ แล้วก็ย้ายสะดือใหม่ มันก็จะมีมิติของมันที่เราจะต้องทำเพิ่มขึ้นนะฮะ เพื่อให้หน้าท้องดูเป็นหน้าท้องที่สวยงาม ตัวตำแหน่งเลเซอร์ก็จะเป็นตัวบอกนะครับว่าเราจะต้องตัด เราก็จะประเมินได้อย่างแม่นยำว่าต่ำแค่ไหน แล้วก็สูงแค่ไหน รวมถึงตำแหน่งของสะดือด้วยเนาะ เราก็จะได้ตำแหน่งของสะดือที่แม่นยำแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้น
ที่ออกมาจากห้องผ่าตัดนะคะ ก็คือไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บเลยนะคะ แค่ตึงๆนะคะ แล้วก็หน้าท้องคือแบบแบนมากสะดือสวยนะคะ เป็นไปตามที่คาดหวังเลยค่ะ
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ครบ 7 วันแล้วนะคะ วันนี้แอนก็มาทำแผลคือแผลแห้งสนิทมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเส้นตรงเส้นเดียวอะทุกคน แล้วก็สะดือสวยมากๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีก 14 วันนะคะว่าแผลจะสวยขนาดไหน แล้วก็แอนเนี่ยจะเดินตัวตรงได้หรือยังนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวมารอติดตามชมนะคะ วันนี้ก็มาทำแผลกับคุณหมอนะคะ จะบอกว่ามีปัญหานิดนึงนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นปัญหาอะไร ปัญหาเกี่ยวกับแผลนั่นเองค่ะ แผล 14 วัน สวยมาก สวยมากจริงๆนะคะทุกคน จากที่เดินตัวงอๆนะคะ ตอนนี้ก็ยืนตรงเกือบ 100% แล้วค่ะ นี่ยืนให้ดูนะคะ นี่จ้า ยืนได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ 100% ดีนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแอนก็ตัดหนังหน้าท้องครบ 1 เดือนแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาให้คุณหมอดูแผลนะคะ แล้วก็มาติดตามอาการด้วยนะคะ หลังจากที่ทำไปแล้วนะคะ 1 เดือนจะบอกว่าไม่มีอาการเจ็บเลยนะคะ แล้วล่าสุดเพิ่งกลับจากทะเลนะคะ ใส่บิกินี่ฟาดไปหลายชุดมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราได้ดูแลเรื่องสะดืออยู่เนาะ แผลก็ดีนะครับ
ค่ะ
แผลมันอาจจะยังมีแดงๆอยู่ได้บ้างนะครับ อาการแดงพวกนี้มันจะค่อยๆจางลง ช่วงนี้ยังต้องระวังเรื่องการยืดตัวอยู่นะครับ
ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะสำหรับหน้าท้องใหม่นะคะ ก็ทำให้แอนใส่บิกินี่กับเพื่อนๆได้แบบไม่อายเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็หลังจากที่ทำไปแล้วนะคะ ก็ไปใส่บิกินี่กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนก็แอบทักนิดนึงว่าเฮ้ยหุ่นสวยขึ้นสะดือสวยขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าท้องจากที่แตกลายแล้วก็ย้วยนะคะ ตรงนั้นนี่คือหายไปเลยนะคะ เอวมี curve ขึ้นนะคะ แล้วส่วนแฟนก็บอกว่าเฮ้ยฉันโอเคนะฉันชอบหุ่นใหม่ของเธอนะ ก็รู้สึกปลื้มนะคะ ที่ทำมาแล้วไม่รู้สึกผิดหวังเลยค่ะ พูดถึงความมั่นใจนะคะ ตอนนี้ก็มั่นใจมากขึ้นนะคะ มั่นใจใส่ชุดอะไรก็ดูดีนะคะ ไม่มีหน้าท้องนะคะ แล้วก่อนคือพอจับอย่างเงี้ยมันจะย้วยขึ้นมาจับติดมากๆเลย ตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาหน้าท้องย้วยหย่อนยานหรือว่าแตกลายนะคะ แอนแนะนำนะคะที่คิวคลินิกไม่ต้องไปมองหาที่ไหนเลยนะคะ เพราะว่าแอนพิสูจน์มาด้วยตัวเองแล้วค่ะ ที่ได้มากกว่าความตึงกระชับนะคะ แอนได้หุ่นที่ perfect ขึ้นนะคะ ได้สะดือที่เรียวสวย ได้ sexy line และที่สำคัญนะคะ แผลสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยเย็บ ไม่มีรอยนูน แล้วก็อยู่ใต้ขอบบิกินี่เลยค่ะ กล้าลงทุนกับความสวย เพราะกำไรคือความมั่นใจ เปลี่ยนเพื่อตัวคุณเองนะคะ
หัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมง